กำเงินให้พร้อม iPhone สิบสอง พร้อมวางขายแล้วสิ้นเดือนนี้ เป็นที่จับตามองของใครหลายๆคนกับการประกาศวันจำหน่ายของ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่น โดยจะมีการจัดจำหน่ายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ในราคาของ iPhone ทั้ง สี่ รุ่นนั้น มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง mini สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง mini หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง mini หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท